ผู้ป่วยอาการทรุดหนัก จริง แชร์ข่าวภัยธรรมชาติปลอม แต่ชาวบ้านตื่นตระหนก จริง แชร์ข่าวการเมืองปลอม แต่เศรษฐกิจพัง จริง แชร์ข้อมูลความมั่นคงปลอม แต่ประเทศเสียหาย จริง ทุกข่าวปลอมจะมีผู้ได้รับผลกระทบ จริง เสมอ เช็คให้ชัวร์ทุกครั้งก่อนแชร์ กสทช.
รายการส่องเศรษฐกิจ โดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
บัวหลวง เอ็ม Banking ไม่ต้องออกจากบ้าน โอน เติม จ่ายเงินได้ง่ายๆ จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาแปดนาทีนะครับวันนี้วันพุธที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายการส่องเศรษฐกิจนะครับกระจายเสียงทางสถานีวิทยุพลปตอ Travel Radio คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับสำหรับวันพุธนี้ดำเนินรายการโดยคุณดวงพรอุดมทิพย์ผู้สื่อข่าวสายกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและผมนายยศศิริ มิตรไพบูลย์ครับยังไม่ได้ยินเสียงคุณดวงพรนะครับเดี๋ยวเราไปดูหุ้นตลาดหุ้นไทยก่อนแล้วกันนะครับตลาดหุ้นไทยนะครับวันนี้เปิดตลาดมาเดี๋ยว <laughs> เปิดเปิดตลาด เปิดตลาดมาก็ ปรับตัวลดลงไปเลยนะครับ อืมในในกราฟนี่นะครับเปิดตลาดมาอ๋อแต่เปิดตลาดมาเหมือนกับพุ่งสูงขึ้นไปนิดนึงนะไปทำจุดสูงสุดของวันหลังเปิดตลาดแต่เปิดเปิดปั๊บเนี่ยอีกสักพักหนึ่งอ่ะเปิดประมาณ เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับเสร็จแล้ว ช่วง สิบนาฬิกานะครับพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสาม จุด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบจุดศูนย์หก จุดนะครับบวกได้ สองจุดเจ็ดสอง จุดหลอกให้เราดีใจหลังจากนั้นเอาหัวทิ่มลงมาแรงนะฮะเสร็จแล้วก็ปรับตัวลดลงมาวิ่งแดนลบตลอดที่เหลือทั้งวันก็ยังทำจุดสูงสุดที่บวกได้แป๊บหนึ่งนะครับประมาณสักผมคิดว่าสองนาทีมั้งนะฮะเสร็จแล้วก็วิ่งนะครับใน แนว แนวลบตลอดนะครับ จนกระทั่งปิดตลาดในช่วงเช้านะครับที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด จุดนะครับ เสร็จแล้วเปิดตลาดช่วงบ่ายพยายามเงยหัวขึ้นมาแต่ก็ยังอยู่ในแดนลบนะครับหลังจากนั้นก็ตกลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่เรื่อยๆตลอดนะครับต่ำสุดของวันนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ ระดับ ลบยี่สิบเลยนะจุดสามสี่จุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ จุดนะครับ สูงสุดของวันอย่างที่ว่านะครับอยู่ที่บวก สองจุดเจ็ดสอง จุดแป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบจุดศูนย์หก จุดนะครับตอนนี้ยืนใกล้จุดต่ำอยู่มันทำจุดต่ำใหม่เรื่อยๆอ่ะนะครับตอนนี้ลบอยู่ สิบเก้าจุดศูนย์แปด จุดนะครับลบอยู่ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปดจุดสองหก จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ สามหมื่นเก้าพันส ร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทเปลี่ยนแล้วฮะ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านบาทนะครับ หุ้นที่ปรับตัวลดลงไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง บริษัท ปรับตัวสูงขึ้นไป สี่ร้อยเจ็ด บริษัท และไม่เปลี่ยนแปลง สามร้อยห้าสิบหก บริษัทนะครับ ก็ปรับตัวลดลงในกรอบกว้างนะครับ อืม ดูแล้วราคาน้ำมันก็ตกลงอย่างช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็ตกลงไปแรงนะครับ เสร็จแล้ว เอ่อ ระหว่างวันเดี๋ยวไปดูระหว่างวันแป๊บนึง นะครับ ระหว่างวันนี้ราคาน้ำมันนะครับ ก็ เอ่อ ปรับตัวลดลงไปนะครับ ไนเม็กซ์ ดับเบิลยู ที ไอ นี่ลบไป ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบไป ยี่สิบเอ็ด เซนต์ อยู่ที่ สามสิบเก้า เหรียญ แปด เซนต์นะครับ ไอซ์เบรนท์ นะครับ ราคาน้ำมันดิบอ้างอิงระหว่างประเทศที่เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ เอ่อ อยู่ที่ระดับ สี่สิบ เหรียญ เจ็ดสิบเอ็ด เซนต์นะครับ ลบไป เจ็ดสิบแปดเปอร์เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบไป สามสิบสอง เซนต์ คือ เอ่อ ส่วนใหญ่นะครับ ตัวอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าหนึ่ง หนึ่งเดือน หมายถึงส่งมอบ หนึ่ง เดือนล่วงหน้านะครับ ไม่ใช่ส่งมอบล่วงหน้า หนึ่ง เดือน คือซื้อขายแล้วอีก หนึ่ง เดือนจะมีการส่งมอบนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมนิดนึง เอ่อ ก่อนดูภาพรวมนะ เราดูตลาดหุ้นในต่างประเทศแป๊บนึง นะครับ เอ่อ ตลาดหุ้นนะครับ เอ่อ ผมกำลังงงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ดัชนีตลาดหุ้นในต่างประเทศนะครับ ดาวโจนส์ในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมาลบไป ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เอ่อ จุดนะครับ เอ่อ จุดสูงสุด นะครับ ห้าสิบสอง สัปดาห์ที่ผ่านมา จริงๆแล้วมันก็เป็น all time high นะ ของดาวโจนส์นี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดนะครับ เอ่อ วันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง จุด ถึงแม้ว่าจะลดไป ลดลงไป ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ อยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบห้าจุดสี่เจ็ด จุดนะครับ ลบไป ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ All time high นะครับ ก็ สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด จุดนะฮะ เกือบ สามพันหกร้อย ตอนนี้ถอยลงมานิดนึง ประมาณ สองร้อย จุดนะครับ เอ่อ NASDAQ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดสิบห้า จุดนะครับ ลบไป ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบไป สามสิบสอง จุดนะครับ NASDAQ นี่ที่ผ่านมา all time high นี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ ก็จริงๆตลาดหุ้นในสหรัฐนะครับ ถึงจะย่อตัวลงมาแต่มันก็ยังอยู่ในระดับสูงนะ จริงๆ all time high นี่ก็คือ เอ่อ ขึ้นไปทำสถิติสูงสุดใหม่นะ ซึ่งก็ผ่านมาเร็วๆนี้เองไม่นานเท่าไหร่ ไม่ใช่ช่วงก่อนระบาดของเชื้อไวรัสอีกนะครับ หลังระบาดแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ ไปดูในตลาดในยุโรปนะครับ แดงเยอรมันนะครับ เอ่อ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบหก จุดนะครับ ลบไป ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นี่วันนี้นะฮะ ลบไป ห้าสิบเก้าจุดสี่เก้า จุดนะครับ ฟุตซี่ร้อยอังกฤษนะครับ บวกได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกไป สองจุดหกสอง จุดนะครับ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยจุดหนึ่งสอง จุดนะครับ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสนะครับ ลบไป ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบไป สิบสี่จุดสองห้า จุดนะครับ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสิบเจ็ดจุดแปดสอง จุด นะฮะ ยุโรปเองเนี่ยย่อลงมาค่อนข้างเยอะนะ อย่าง ฟุตซี่ร้อยเนี่ย นะฮะ ที่ผ่านมาสูงสุด ห้าสิบสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ เจ็ดพันหกร้ อยแปดสิบเก้า จุดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย ก็ถอยลงมาเยอะนะ ประมาณพันกว่า พันเจ็ดร้อย จุดนะครับ ส่วนแดกเยอรมันนี่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จุดนะครับ ถอยลงมาประมาณพัน พันจุดนะพันจุดเกือบพันนะ นะครับ ส่วน ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสนะครับ ที่ผ่านมา ห้าสิบสอง สัปดาห์นี้ หกพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด จุดนะครับ ตอนนี้ สี่พันแปดร้อย ก็ถอยมาเยอะฮะ ประมาณ เกือบ สองพัน จุดนะครับอืมตลาดหุ้นอเมริกาใต้ก็ลบส่วนใหญ่มีอาร์เจนตินาบวกนะครับ แล้วก็เวเนซุเอลาบวก สองประเทศนี้เขามักจะสวนคนอื่นนะครับตลาดหุ้นยุโรปส่วนใหญ่ลบนะครับ ก็ ลบแต่ก็ไม่มากนะครับ มีโปรตุเกสบวกนะครับสเปนบวก ที่เหลือก็ลบหมด รัสเซียบวกขึ้นมาได้เมื่อวานลบค่อนข้างเยอะ ไปดูภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ออสเตรเลียนะครับดัชนี เอ เอส เอ็กซ์ สองร้อย ลบเยอะเลยนะครับ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยสิบห้า จุดนะครับ ลบไป หนึ่งร้อยสามสิบหก จุด นิวซีแลนด์นะครับ เอ็น แซด เอ็กซ์ ห้าสิบ Gross นะครับ บวกขึ้นมาได้นิดนึงนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ จีนนะครับเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตลบไป ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลบนิดนึงนะครับ อยู่ที่ สามพันสองร้อยสิบแปด จุดนะครับ ส่วน ซี เอส ไอ สามร้อย นะครับ ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฮั่งเส็งลบไป ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียลบไป ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เซนเซกของอินเดียนะครับ ลบไปบวกฮะเซนเซกบวก ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ญี่ปุ่นนะครับ นิเคอิสองสองห้า ลบไป หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ โทปิกลบไป หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย เค แอล ซี ไอ บวกได้นิดนึง ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟิลิปปินส์คอมโพสิตนะครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เศรษฐไทม์สิงคโปร์ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอสปีเกาหลีใต้นะครับบวกขึ้นมาได้ ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ คอสแดกบวกไป หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ไต้หวัน Weighted Index นะครับบวกได้ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เซ็ตไทยตอนนี้ก็ยังลบอยู่จริงๆดูตลาดส่วนใหญ่เขาบวกบวกลบลบกันไม่เยอะนะมีญี่ปุ่นลบเยอะแล้วก็ ออสเตรเลียลบเยอะสุด สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับส่วน คนอื่นนะผมคิดว่าส่วนใหญ่บวกด้วยซ้ำไปเท่าที่ดูเนี่ยนะ จีนก็ลบนิดเดียวนะครับมี อย่างที่ว่ามีมี มีลบเยอะคือมีญี่ปุ่นกับออสเตรเลียนะครับส่วน ที่บวกเยอะนี่คือเกาหลีใต้นะครับ คอสแดกบวกได้ หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับเซตไทยตอนนี้ก็ลบเพิ่มขึ้นไปอีกนะลบ สิบเก้าจุดหกแปด จุดนะครับหนึ่ง ลบ หนึ่งจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดหกหก จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายตอนนี้ สี่หมื่นสี่ร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทแล้วนะครับ ลบไปกว้างเลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บริษัทเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราไปดู ภาพรวมนิดนึงนะฮะภาพรวมนะฮะบอกว่าอันนี้จากสิงคโปร์และโตเกียวนะฮะบอกว่าตัวเลขข้อมูลจากประเทศจีนนะครับยกระดับราคาหุ้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก นะฮะเออแต่ทำไมตลาดหุ้นจีนลบอันนี้เป็นตัวเลขช่วงช่วงเช้านะครับเขาบอกว่า เอ่อ เขาบอกว่ายังมีความระมัดระวังอยู่นะครับหลังจากการอภิปรายเป็นครั้งแรกของผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอันนี้ต้องยอมรับนะท่านผู้ฟังเมื่อคืนนี้ผมพยายามรอดูไม่เห็นมีเลย <laughs> รอไปจนถึงดึกพอสมควรนะฮะประมาณตีหนึ่งนะก็ยังไม่เห็นนะก็เลยไม่ได้ดูสดนะครับแต่ว่าก็มาอ่านข่าวนะครับ ดูนะครับบอกว่าการอภิปรายหาเสียงนี้โกลาหลนะเดี๋ยวเราตะไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูภาพรวมก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องการอภิปรายหาเสียงประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ในภาพรวมนะครับบอกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียขยับตัวสูงขึ้นในวันพุธนี้หลังจากตัวเลขข้อมูลแสดงให้เห็นถึงการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของประเทศจีนกำลังเริ่มมีกำลังส่งนะครับแต่หลังจากการอภิปรายทางการเมืองผู้สมัครรับเลือกตั้งในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเป็นครั้งแรกนะครับบอกว่าเกิดขึ้นอย่างโกลาหลระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนายโจไบเดนนะครับจากพรรคเดโมแครตทรัมป์นี่จากพรรครีพับลิกันนะครับเขาบอกว่าออกมากดดันทัศนะอารมณ์ของตลาด ดัชนีตลาดหุ้นล่วงหน้าของสหรัฐนะตกลงไปในขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็น safe haven นะเป็นเงินสกุลปลอดภัยถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับได้รับแรงหนุนท่ามกลางการอภิปรายเป็นครั้งแรกนะเขาบอกว่าการอภิปรายนี้นะมีข้อมูลเล็กน้อย <laughs> คือคือพูดไม่ตรงประเด็นซัดกันมากกว่านะครับ ดัชนีในกรอบกว้างนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ Asia Pacific นอกญี่ปุ่นปรับตัวสูงขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับนำโดยการปรับตัวสูงขึ้น หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของตลาดฮ่องกงนะครับ ดัชนีล่วงหน้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีความผันผวนเอาไปดูล่าสุดเลยดีกว่านะครับ เอส แอนด์ พี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ล่วงหน้าฟิวเจอร์นะครับลบไป ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับลบไป ยี่สิบเจ็ด จุดดาวโจนส์นะครับอันนี้เป็นฟิวเจอร์ดาวโจนส์ลบไป ศูนย์จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ ลบไป ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ธรรมดาเนาะดัชนีล่วงหน้าลบเขาก็เป็นตัวบ่งชี้ว่าเปิดตลาดมามันน่าจะลบอ่ะแต่ว่ามันอยู่ที่มันจะมีปัจจัยอื่นหรือมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ปัจจัยต่างๆพวกนี้นะครับเขาบอกว่าช่วยหนุนอัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์สหรัฐให้ปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยจากระดับต่ำในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะครับ นี่ข่าว ข่าวในภาพรวมก็พูดถึงการเผชิญหน้ากันครั้งแรกนะครับระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์และนายโจไบเดนถูกมองจากนักวิเคราะห์ทางการเงินบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของนายโดนัลด์ทรัมป์ในการที่จะตีคืนนะครับการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งซึ่งขณะนี้เนี่ยในแบบสำรวจความเห็นคะแนนความนิยมนายโดนัลด์ทรัมป์ยังตามหลังนายโจไบเดนอยู่เดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะจริงๆแล้วบางทีข่าวเนี่ยมันมันทำให้เราเข้าใจผิดอ่ะ นะฮะ ในการอภิปรายเผชิญหน้ากันเต็มไปด้วยการขัดจังหวะจากผู้สมัครทั้งสองฝ่ายนะครับนายไบเดนกดดันนายโดนัลด์ทรัมป์ในเรื่องเกี่ยวกับการรับมือของการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาในขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์ตอบโต้ด้วยการโจมตีเรื่องส่วนตัวอย่างรุนแรงนะครับก็บอกว่านะครับดูเหมือนกับว่ามันแบ่งเท่าๆกัน นะครับระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนคือดูเหมือนแปลนะดูเหมือนกับว่ามัน มันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยเพราะฉะนั้นมันยากที่จะเดาว่าตลาดจะเคลื่อนไปทิศทางไหนเขาบอกว่ามันไม่ move needle คือเข็มมันไม่เปลี่ยนทิศนะฮะ อันนี้ตามการพูดของนักยุทธศาสตร์การตลาดที่ธนาคารซูมิโตโมมิซุยแบงก์ในกรุงโตเกียวนะครับนาย อายาโกะซีล่านะครับสิ่งที่ผู้คนมีความกังวลมากที่สุดในเรื่องนี้คือความยุติธรรมในการเลือกตั้งมันจะมีการดำเนินการอย่างไรนะครับภายใต้สถานการณ์ปกติตัวเลขข้อมูลที่เป็นลักษณะในเชิงบวกทางด้านเศรษฐกิจจากประเทศจีนที่เรามองเห็นนะครับจะสนับสนับสนุนการค้าแบบอันนี้มันแปลกนะเขาบอกการค้าแบบหลบความเสี่ยงนี่ผมดูหลายหนนะไม่รู้ว่าเขาเขียนผิดหรือเปล่าตัวเลขข้อมูลออกมาดีมันไม่เห็นน่าหลบความเสี่ยงเลยมันน่าจะรับความเสี่ยง อ๋อเขาบอกว่า แต่ช่วงนี้มันแตกต่างออกไปก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจจะพูดอะไรหรือเขียนผิดนะครับกิจการ โรงงานอุตสาหกรรมของประเทศจีนมีการขยายตัวที่ระดับเร็วที่สุดในเดือนกันยายนนี้ได้รับความช่วยเหลือจากการกลับมา ของการขยายตัวของการส่งออก หลังจากที่ยอดขายมันหดตัวลงไปหลายเดือนติดต่อกันเออนี่น่าสนใจนะครับคือ จีนส่งออกได้ดีขึ้นน่ะเออนะครับแล้วกิจกรรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ขยายตัวนะครับเออ เขาบอกว่าเออ คือคือเราเห็นที่ผ่านมาเนาะเราเราเห็นตัวเลขข้อมูลเรามองว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยฟื้นตัวนะฮะก็เนื่องจากเขาคุมการระบาดเชื้อไวรัสได้ประเทศจีนมีประชากรมากที่สุดในโลกตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับแต่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นรายวันเนี่ยมันน้อยมาก ในขณะที่ประเทศอินเดียก็เยอะเหมือนกัน <laughs> พันกว่าล้านเหมือนกันเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหมือนกันนะครับแต่ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อ รายวันที่เพิ่มขึ้นของประเทศอินเดียเนี่ยมันเยอะมากประเทศอินเดียประชากร หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม ล้านสาม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสามล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนนี่เขานับได้ไงไม่รู้นะครับก็ช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะประเทศเมื่อวานเนี่ยประเทศอินเดียนะครับมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มขึ้นถึง แปดหมื่นห้าพัน คนนะครับตอนนี้อินเดียนะครับ ไล่สหรัฐเข้าไปแล้วอยู่ที่ หกล้านสองแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเก้า คนหกล้านสองนะครับจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะครับสหรัฐจำนวนผู้เสียชีวิตเมื่อวานเมื่อวานซืนเนี่ยน้อยนะครับสามร้อยกว่ารายแต่เมื่อวานนี้เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายก็เกือบพันอีกแล้วนะครับ ทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตสะสมของประเทศสหรัฐนี่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบห้า คนนะครับ ผู้ติดเชื้อไวรัสเพิ่มขึ้นของประเทศสหรัฐเมื่อวานนี้ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คนตอนนี้สหรัฐ เจ็ดล้านสี่แสนหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก คน เจ็ดล้านสี่นะครับอินเดียหกล้านสอง จำได้เมื่อวานนี้ยังเพิ่งรายงานว่าอินเดียตามสหรัฐอยู่ล้านห้านะครับวันนี้วันนี้ตามล้านสองแล้วนะก็ไล่เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แต่อย่างที่ว่านะครับต้องไปดู จำนวน ผู้ที่ฟื้นตัวคือหายแล้วไม่รู้หายจริงเปล่าเนาะสหรัฐเนี่ยนะฮะเขาบอก recover ไปแล้วนะ สี่ล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบสาม คนนะครับ ส่วนอินเดีย recover ไป ห้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสี่ คน แสดงว่าอินเดีย recover ได้ดีกว่านะครับ active case นะครับของสหรัฐคือจำนวนผู้ที่ยังป่วยอยู่จากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาของสหรัฐนะครับอยู่ที่ สองล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด ราย ในขณะที่อินเดียเนี่ยอยู่แค่ เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก รายนะครับเอออันนี้เป็นเป็นตัวเลขที่คือเรามองว่าอินเดียมีจำนวนผู้ติดเชื้อไล่สหรัฐเข้ามาติดๆนะครับแต่ active case หรือนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อที่ยังคงมีอาการป่วยอยู่เนี่ย ของอินเดียเนี่ยมันไม่ถึงล้านในขณะที่สหรัฐมันสองล้านห้า นะฮะอันนี้ก็ต้องต้องไปสืบดูเดี๋ยวไปสืบดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะว่าเหมือนกับว่า ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากกำลังไล่เข้าไปจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยกำลังไล่สหรัฐเข้าไปจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะฮะแต่จำนวนผู้ที่ ติดเชื้อแล้วยังมีอาการอยู่พูดง่ายๆอันนี้เดาเอานะเหมือนกับยังอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย ของอินเดียมันแค่ เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน สามร้อยห้าสิบหก คนสหรัฐมันสองล้านห้า หรือ หรือว่า ติดเชื้อมีอาการแล้วมันไม่ได้เข้าโรงพยาบาลอันนี้ไม่รู้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเบิดดูตัวเลขนี้เนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่าถึงแม้ว่าจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากกว่าสหรัฐประมาณเท่าหนึ่งเกือบทุกวันนะครับแต่ว่าจำนวนผู้ที่ ติดเชื้อแล้วมีอาการว่างั้นเถอะ active case เนี่ย ของอินเดียยังน้อยกว่าสหรัฐนะฮะ เกือบ สองเท่ากว่านะฮะเอออันนี้ก็น่าแปลกใจนะครับซึ่งซึ่งถ้าตัวเลขนี้เนี่ยมันมันไม่ได้มีนัยยะอื่นๆเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าอินเดียควบคุมได้ดีกว่าสหรัฐซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้ นะฮะเออกลับไปดูนะครับตลาดหุ้นต่างๆในโลกนะครับตกลงไป สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนนี้นะครับเป็นผลงานรายเดือนที่แย่ที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมานะครับอืม ขณะที่วันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐกำลังใกล้เข้ามานะครับนักลงทุนในขณะนี้กำลังคาดหวังในช่วงท้ายของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะว่ามันจะเต็มไปด้วยอุปสรรคนะครับและนักลงทุนกำลังเตรียมตัวเพื่อที่จะรับความเป็นไปได้ของผลการเลือกตั้งที่ไม่มีความชัดเจนในวันเลือกตั้ง อืมการค้าขายออปชั่นนะครับแสดงให้เห็นว่านะครับตลาดคาดหวังว่ามันจะมีความผันผวนไปจนถึงเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายนก็จนถึงเดือนเลือกตั้งเนอะอัตราแลกเปลี่ยนเงินยูโรนะครับถอยกลับลงมาจากระดับสูงสุดในรอบสัปดาห์ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดห้าห้า เหรียญสหรัฐหลังจากการอภิปรายนะครับไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสามสอง เหรียญสหรัฐนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนเงินนะครับที่มีความอ่อนไหว ต่อความเสี่ยงนะครับคือเงินสกุลออสเตรเลียดอลลาร์นะครับตกลงไปอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ เหรียญสหรัฐนะครับในระหว่าง คุณดวงพรเข้าสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณดวงพรครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสวัสดีค่ะคุณยศศิริค่ะขออภัยนะคะคือเนื่องจากว่าวันนี้นะคะมันเป็นวันทำงานเกษียณอายุของใครหลายๆคนในอาชีพราชการนี่ฉันก็ไปร่ำลาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพที่อนุเคราะห์ในการทำงานของฉันมานะคะก็เลยก็เลยเอ่อ
อืม ครับ ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขอขอไปเรื่องเรื่องข่าวนิดนึงนะครับเอ่อก็นะฮะพูดถึงพูดถึงนะครับเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งมันเหลืออีกห้าสัปดาห์เองนะครับแล้วเอ่อก็เมื่อคืนนี้มีการอภิปรายกันนะครับเอ่อก็
นี่นะคะเข้าสายช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องอภิปรายนิดนึงแล้วกันนะครับเอ่อแต่ดูเรื่องภาพรวมตลาดก่อนนะครับเขาบอกว่าในที่อื่นๆนะครับระดับราคาน้ำมันตกลงไปสู่ระดับต่ำสุดในรอบสองสัปดาห์ที่ทำไว้ในช่วงข้ามคืนที่ผ่านมานะครับท่ามกลางความกังวลที่ปรับตัวสูงขึ้นในเรื่องอุปสงค์ต่อพลังงานนะครับในขณะที่สภาวะการระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาเลวร้ายลงไปอีกนะครับราคาล่วงหน้าของน้ำมันดิบเบรนท์นะครับตกลงไป หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สี่สิบเหรียญห้าสิบหกเซนต์นะครับและราคาล่วงหน้าของน้ำมันดิบสหรัฐนะครับ ตกลงไประดับเดียวกันนะครับอยู่ที่ สามสิบห้าเหรียญแปดสิบสี่เซนต์แต่ผมกำลังดูอยู่เนี่ยไปดูราคาล่วงหน้าน้ำมันดิบสหรัฐนะ ก็ มัน ตกลงไปเพิ่มอีกอ๋อมันดีขึ้นนะสามสิบแปดเหรียญเก้าสิบเอ็ดเซนต์นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ส่วน Brent นะครับอยู่ที่ สี่สิบเหรียญห้าสิบเซนต์ Brent นี่ตกเพิ่มนะครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาตกไป หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ สี่สิบเหรียญห้าสิบเซนต์เรากระโดดข้ามไปนะ คุณดวงพร
ค่ะ
เราข้ามไปถึงเรื่องการอภิปรายเป็นครั้งแรกนะฮะระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์กับนายโจไบเดนนะฮะคือคือที่ให้ความสำคัญสหรัฐซึ่งใครๆก็คงให้ความสำคัญสหรัฐนะครับประการแรกนะฮะคือสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศมหาอำนาจนะฮะมีอำนาจ
อืม
<laughs> มีการใช้จ่ายทางด้านการทหารมากที่สุดในโลกเขาบอกว่ามาก มากกว่าอีกแปดประเทศ ถัดจากเขาคือเขาอะใช้จ่ายเป็นอันดับหนึ่งนะสหรัฐแต่อันดับหนึ่งของสหรัฐเนี่ย การใช้จ่ายของสหรัฐเนี่ยมากกว่าอีกแปดประเทศรวมกัน <laughs> ถัดไปซึ่งแปดประเทศรวมกันถัดไปเนี่ยนะหกประเทศเป็นพันธมิตรอ่ะ <laughs> อันนี้อันนี้จริงไม่จริงเดี๋ยวต้องไปดู <laughs> ก็เป็นเรื่องตลกนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยเป็นมหาอำนาจทางทหารอันที่สองเนี่ยนะฮะมีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกและอันที่สามนะคุณดวงพรอันนี้เป็นความเห็นของผมนะ
ค่ะ
คือมันสนุกดีอ่ะ <laughs> นะการเลือกตั้งในสหรัฐมันสนุกดีโดยเฉพาะยิ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเร็วๆที่ผ่านมานะสมัยตั้งแต่เรแกนหรืออะไรเนี่ยเป็นต้นมาเนาะสมัยเรแกนเนี่ย คือคือที่ เอาเป็นว่าตั้งแต่ผมโตมาเนี่ย นะการเลือกตั้งสหรัฐมันไม่เคยสนุกดุเดือดเท่ากับช่วงของนายโดนัลด์ทรัมป์เลยนะช่วงนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันมากคนอื่นๆเนี่ยแทบจะฟันธงได้นะว่าใครจะใครจะได้เป็นจนกระทั่ง ถึงประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีนะครับบารักโอบามาพอมาถึงช่วงนายทรัมป์เนี่ยผมว่า เซียนยังไม่กล้าฟันธงเลยว่าใครจะชนะนะคุณ ดวงพร นะครับแล้วก็การอภิปรายเมื่อคืนนี้นะครับเขาบอกว่าโอ้โหโกลาหลนะด่ากันอุตลุดเสร็จแล้วแบบว่าคืออีกฝ่ายหนึ่งกำลังพูดอีกฝ่ายหนึ่งพูดแซงนะครับแล้วก็
ค่ะ
คือคือไม่ใช่จากฝ่ายเดียวนะคือทั้งสองฝ่ายพูดพูดแซงกันนะครับแล้วนายโจไบเดนนี่อายุมากกว่านายทรัมป์นะโจไบเดนอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีในขณะนี้โดนัลด์ทรัมป์อายุเจ็ดสิบสี่ปีมากกว่าสามปีนะครับ มีตัวอย่างนะฮะนี่เป็นสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับเขาออกมา มี quote ขึ้นมาพูดนะครับบอกว่านายไบเดนพูดบอกแกหุบปากได้ไหม <laughs> แบบนี้มันไม่เป็นแบบของประธานาธิบดีเลยนะครับนายไบเดนเกิดความฉุนเฉียวนะฮะแล้วก็นายไบเดนเรียกนายทรัมป์ว่าเป็นตัวตลกนะครับเป็นคนเหยียดผิวเป็นลูกหมาของนายปูติน อันนี้ผมแปลตรงตัวนะเขาบอกว่าเป็น puppy puppy ของปูตินนะครับซึ่งหมายถึง ประธานาธิบดีรัสเซียนะครับวลาดิเมียร์ปูติน นอกจากนี้นะครับนายไบเดนบอกว่านายโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีที่เลวร้ายที่สุดที่อเมริกาเคยมีมานะครับแล้วก็ พูดถึงนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าสำหรับตัวคุณแล้วไม่เห็นมีอะไรฉลาดเลยนายโดนัลด์ทรัมป์ยอมไม่ได้ <laughs> บอกว่าอย่าพูดคำว่า smart นะอย่าอย่าพูดคำว่าฉลาดนะแล้วก็บอกนายโดนัลด์ทรัมป์บอกนายโจไบเดนเนี่ยสอบตกนะบอกว่าเป็นที่โหล่ของฉันหรือเกือบจะเป็นที่โหล่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาใช้คำว่าฉลาดนะฮะ <laughs> คือซัดกันนัวเลยนะครับแล้วก็ ผู้ดำเนินรายการนาย นายวอลเลสเนี่ยนะฮะบอกว่านายคริสวอลเลสเนี่ยบอกไม่สามารถควบคุมการอภิปรายได้นะครับก็บอกพยายามจะออกมาพูดนะครับบอกว่า ก็เขาบอกว่าขอเรียกร้องให้นะฮะบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยอย่าพูดแทรกกันนะฮะ คำพูดเขาเขาบอกว่าผมคิดว่ามันจะเป็นการ รับใช้ประเทศที่ดีกว่าถ้าเรายอมให้ทั้งสองฝ่ายพูดได้โดยไม่มีการสอดแทรกหรือสอดแทรกน้อยกว่านี้นะครับแล้วก็ขอขอร้องให้ทำเช่นนั้นนายทรัมป์บอกก็บอกว่ารวมทั้งเขาด้วยคือหมายถึงนายไบเดนนะครับนายวอลเลซบอกที่จริงแล้วคุณพูดแทรกมากกว่า <laughs> คือพูดถึงนายทรัมป์นะฮะนายทรัมป์ก็บอกแต่เขาก็พูดแทรกเยอะด้วยคือคือเหมือนเด็กทะเลาะกันป่ะนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ดูนะฮะขอโทษแต่ว่า แต่ว่าเออเท่าที่อ่านเนี่ยดูเหมือนกันเหมือนเด็กทะเลาะกันนะคุณดวงพร
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็
แหมทรัมป์เขาก็แบบเป็นแบบนี้อยู่แล้วไหมคะ
อืม ก็แต่แต่เท่าที่อ่านนะไบเดนด้วยอ่ะคือทั้งคู่อ่ะนะฮะไม่ใช่เฉพาะนายทรัมป์นะฮะแล้วก็ เอ่อดูเหมือนกับว่าคือผมผมคิดว่าไม่รู้สิถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อนะเป็นนายบารักโอบามานะ presentation ของโอบามาเนี่ยเหนือกว่า ผมว่าเหนือกว่าทั้งสองคนนะครับโอบามาเนี่ยเขาออกมาลักษณะตลกนะฮะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้ฟังเนี่ยสมมุติว่านายโอบามาเนี่ยมาชนกับนายทรัมป์เนี่ย ผมคิดว่าโอบามาจะจัดการได้ดีกว่า แล้วเผลอๆจะชนะด้วย ถ้าเผื่อเลือกตั้งกันนะ head to head เนี่ย นะฮะในขณะที่มันบังเอิญว่านายโอบามาเนี่ยบารักโอบามาเนี่ยเป็นประธานาธิบดีก่อน แล้วคนที่เดโมแครตส่งมาคู่กับ นายทรัมป์ในชั้นต้นเนี่ยในครั้งแรกเนี่ยนะคือคลินตันนะฮิลลารีคลินตันซึ่งผมว่าคลินตันเนี่ยมือมือ หมายถึงความสามารถในการ present เนี่ยสู้ สู้บารักโอบามาไม่ได้ ในขณะที่นายโจไบเดนเนี่ยผมคิดว่าโดยส่วนตัวแล้วเท่าที่ที่ผ่านมานะดูดูการ ออกมาพูดของเขาเนี่ยหรือโปรไฟล์เขาเนี่ย ผมว่า สู้ทรัมป์ไม่ได้อะแต่ว่าอย่างที่ว่านะตอนนี้เนี่ยมันมี อะไรต่ออะไรเยอะประเด็นนะครับที่ที่ขึ้นมาโจมตีนายทรัมป์นะฮะ รวมทั้งล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะหนึ่งวันก่อนหน้าการอภิปรายเมื่อคืนนี้ มีข่าวจากนิวยอร์กไทมส์บอกนายทรัมป์เสียภาษีแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญฮะปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และก่อนหน้านั้นไม่เคยเสียเลยนะฮะซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นเรื่องตลกนะฮะแล้วก็ก่อนหน้าการ มาอภิปรายเนี่ยนายโจไบเดนเนี่ยเอาแบบฟอร์มการเสียภาษีเขาออกมาแสดงให้เห็นว่านายไบเดนกับภรรยาจ่ายภาษีไป สามแสนสี่หมื่นหกพัน เหรียญสหรัฐ นะฮะแล้วก็ มีการจ่ายภาษีอื่นๆนะครับรายได้เกือบ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ ยื่นแบบขอคืนภาษี สี่หมื่นเจ็ดพัน เหรียญสหรัฐนะฮะยังไงก็ตามเนี่ยเขาบอกมีชาวอเมริกันเนี่ยเลือกตั้งทางไปรษณีย์ไปแล้วหนึ่งล้านคนนะครับแล้วก็นายทรัมป์พูดทำนองที่ว่า เขาจะไม่ยอมรับอ่ะเหมือนก็ไม่ได้พูดชัดๆนะแต่พูดเหมือนไม่ยอมรับการเลือกตั้งทางไปรษณีย์บอกว่ามันทำให้เกิดการโกงได้นะฮะซึ่งถ้าสมมุติว่านายทรัมป์แพ้เนี่ยนะครับตามกระแสข่าวที่อ่านดูนะมันเหมือนกับว่าอาจจะมีความวุ่นวายยุ่งยากเช่นนายทรัมป์อาจจะไม่ยอมนะฮะแล้วไม่รู้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวหมดเวลาในช่วงเบรกแรกนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เบรกสองมาคุยเรื่องเมืองไทยกับคุณ ดวงพรสักครู่ครับ
ค่ะ